ดร.รัฐนันท์ รถทองเกิด 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2513 ที่จังหวัดสมุทรสาครจบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่นที่ 107 และวิทยาศาสตร์บัณฑิตจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกในปี 2538 รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบริหารทั่วไป Master of Public Administration in General Management จากมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีในปี 2552 และ Master of Science in Defense Analysis จาก Naval Postgraduate School Monterey California United States ในปี 2552 จากนั้นได้รับ Master of Arts in Political and International Studies จาก University of New England New South Wales ออสเตรเลียในปี 2555 และครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาบริหารการศึกษา Doctor of Educational Administration จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี 2560